สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนลดาวันนะคะ เราอยู่กับป้า
เบียบ
ระเบียบ
เบียบ
เบียบ
เพราะเมื่อเช้าเราไปเก็บสมุนไพรด้วย
ป้า ไก่กับป้า
เบียบ
<laughs>
ป้าจุก
อ๋อ
ที่นี่มีแม่ครัวหลายคนมากนะคะ รับจัดงานทั่วราชอาณาจักรเลยมีแม่ครัวเยอะแยะเลยป้าเบียร์ป้าอ๋อยป้าจุก พี่พี่ตุเออพี่บุตรเออเยอะแยะ
พี่บุตรพี่บุตร
หลายท่าน
อ่ะเราเริ่มจากอันนี้วันนี้เมนูอะไรนะคะเนี่ย
อันนี้ ทอดมันหัวปีค่ะ
ทอดมันหัวปลีอ๋อค่ะเริ่มจาก
เสร็จอ่าทีนี้เราใส่ไข่เราใส่ไข่นะคะ
เริ่มจาก
ใส่ไข่ไก่
ตอกไข่ไปแล้วนะ
ใส่ไข่ไก่หนึ่ง
ไข่ไก่หนึ่ง
ตอกไข่ไปแล้ว
ลูก
ฟอง
ไข่ไก่หนึ่งฟองตอก
ไข่หนึ่งฟองเพื่อให้มัน
ไข่เราก็เลี้ยง
ไปแล้ว
ฟู
เองนะคะ ไข่ที่เรา
อ๋อ
อืม
เรามีฟาร์มไก่
แล้วเราก็ทอด
โอ้ ยนั่นไงเดินมาเลย
ครับผม
ไก่เล็ก
แล้วเราก็
อ่ะที่ลงก่อนก็จะมีทอดมันใส่
แล้วเราก็ทอดมันใส่นะคะ
ๆอ่ะทอดมันใส่แล้ว
แล้วก็หัวปลี
ค่ะ
ลุ้นกันใหญ่
อ่า
อันนี้เราต้องมาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับ
เข้าเข้ากันก่อน
แล้วทอดมันนี่ส่วนผสมยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็มีเครื่องแกงค่ะ
มีเครื่องพริกแกงเหรอคะ
พริกแกงค่ะ
พริกพริก
พริกแกง
น้ำพริกแกง
แกงน้ำพริกแกงอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
น้ำพริกแกงเผ็ดเนี่ยค่ะ
ค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ด
เอาน้ำพริกแกงเผ็ดนะเอาน้ำพริกแกงเผ็ดนะ
แล้วก็ปลาปลาขูด
ป้าหัวปีนี่เป็นของกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าหรือ
เราใช้ปลาอะไรนะคะ
ได้หมด
หัวตานีคะ
ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดเลย
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยสุดก็คือกล้วยตานี
ต้องเอากล้วยตานี
ค่ะ
เนื้อเขาจะแน่นแต่ว่ากล้วยหอมเนี่ยเราจะไม่นิยมใช้
อ๋อ
แล้วทำไมเวลาเราปอกกล้วยเราปอกปีเนี่ยแล้วปีมันจะดำเรา
ค่ะ
ก็แช่แช่
ทำไงให้มันหายดำ
แช่
แช่สันส้มค่ะ
แช่
ต้องแช่สารส้มก่อน
อื
แช่น้ำสันส้ม
มันถึงจะขาวใช่ไหม
มนานไหมคะแช่ไว้
ค่ะ
ก็
พักเดียวค่ะ
ช่วงที่เราสับ
เราสับไปก็แช่สับใส่ไปในน้ำสันส้มอ่ะ
อ๋อช่วงที่เราสับ ค่ะปลานี่ใช้ปลาอะไรคะปลาเบียบ
อันนี้เป็นปลากรายค่ะ
ปลาปลาปลากายค่ะ
ปลา
อ๋อ
เมื่อเช้า
กราย
ค่ะ
เมื่อเช้าเราไปเก็บใบมะกรูดกันมา
ปลากราย
ค่ะขูดด้วยเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
มะกรูดหัวป
นะคะ
ค่ะ
ปีลากรายก็จะมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
หรือหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปใช่ไหมครับ
อืม แต่ที่นี่นี่
ธรรมชาติเลยริมคลอง
ลงคลองนี่เลยข้างหน้าเนี่ยค่ะเอาเมื่อเช้าไปงมมาเองอืมนะ
ใช่ครับ ใช่
เนี่ย
เราก็อยู่กันวิถีชีวิตของคนปลายบาง
ถ้าเป็นเราปั้น ถ้าถ้าเราเป็น ถ้าเราปั้นเองก็ออก
อืม
เป็นอาหารในพื้นที่
นอกกระมังไปแล้ว
เออ
ครับ
ถ้าเราผสมเองก็ออกนอกกระมังไปแล้ว
<laughs> ทำไม เราก็ช่วยสิ
ใช่ครับ
ลุ้นปลาเขาเนี่ยเราต้องมีวิธีนะ
เราต้องให้มันเราต้อง เราต้องให้มันเหนียวก่อนค่ะ
อ่า
ผมเห็นว่า
หนูไป
เราต้องนวดให้มันเหนียว
รอทอดไหมลูก
ค่ะ
ฮะฮะ
ววิธีคลุกนะคะอย่างนี้นะเออ
เออวนวนวน
เผื่อเผื่อต่างชาติดู
ใช่ครับวิธีคลุก
แล้วก็จะมีท่านะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเวลาทำงานรื่นเริงกันเนาะ
ถ้าเราไปซื้อตามร้านอาหารเขาจะใส่ถั่วฝักยาว
นี่ก็ใส่มาแล้วค่ะใส่แล้วใส่แล้วนี่ก็ใส่
อืมใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
มีผสมมา
อ๋อจะใส่หัวปี
ใส่หัวปีด้วย
นี่แต่เราก็ใส่หัวปีเยอะกว่าถั่วฝักยาว
อืม
ดีแล้วล่ะเนาะ
เพราะเราเป็นทอดมันหัวปี
สมุนไพร
หัวปลีนี่ก็
ไงค่ะ
มัน
บำรุงน้ำนมได้ด้วยเนาะเออ
ตักไป
ค่ะ
เอาไม้เขี่ยด้วย
เป็นยาอายุวัฒนะด้วย
แล้วตักแกจ้ะเออชอบเดินหลายเที่ยว
อืม ค่ะ
ร้อนยัง
ถ้ากินมากคงนะ
นี่เอาไม้มาทำอะไรนะจ๊ะเนี่ย
ใช้เขี่ยกับเวลา
ตอนนี้ก็รอให้กระทะ
อ๋
เขี่ยค่ะค่ะ
ร้อนใช่ไหมครับ
อ
ร้อนน้ำมัน
อืม
เวลาเขี่ยต้องมีลีลาการ
ร้อน
น้ำมันร้อนไม่ใช่กระทะร้อนใช่ไหม
เขี่ยนะจ๊ะ
น้ำมันร้อน
เออ
น้ำมันร้อนค่ะ
รอ
อ้าว ลงเลย
น้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้วนะ
ได้ไปของมา
เอาเลยค่
ครับ
เลย
ะ อือหือ
เราเราให้อาจารย์ทานแต่มันเดี๋ยวเราทำให้
เราจะอิ่มก่อนนะสิ อ่ะเริ่มเขี่ยแล้วค่ะ เริ่มเขี่ย
ยังยังยัง
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับตอนนี้
ยังยัง
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว อืม ค่ะ
มีไม่เกี่ย
อ๋อเขี่ยค่ะ
ครับผม
เราเขี่ยด้วยมือข้างที่เราไม่ถนัด
เขียนแล้ว
ไม่ใช่ข้างที่ถนัด เขี่ยไม่ออก อืมค่ะ
หอมมากเลยครับผม
เดี๋ยวเราลองกิน
อุ้ยนี่มันสุกเร็วมากเลยนะนี่เห็นเราต้องกลับด้วยไหมคะกลับด้วยเนาะเขี่ยแล้วกลับอ่ะเขี่ยแล้วกลับ
ครับ
เราต้องมีเพลงหน่อยไหมเนี่ยนะเราจะได้ดูอ่ะเริ่มเลยค่ะ
ครับผม
น้องน้องปัง
ครับผม
เพลงไม่ออกแล้ว
น้องปังหาเพลงเลยเนาะเพลงไทยๆใช่ไหม
คือรายการอมรรัตน์เลยครับเพลงไทยๆ ครับผม
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอะไรเอ๊ะมันเข้ากันไหม
ไม่เข้าเลย
ครับ
มันตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนกลางวัน
เดินเพลงนี้ครับเดินเพลง
แต่ตอนนี้โคตรเย็นมาก
ตอนนี้พระอาทิตย์แล้ว
รู้สึกเย็นมากโอเคค่ะ
ไว้ให้เหลือก่อนให้เหลืองก่อน
อันนี้เหลืองก่อนกินมายังกินกิน
ไอ้ตัว
กินมาแล้วครับหอมมากเลย
กินกิน
เพลงเกี่ยวข้าวเพลงเกี่ยวข้าวอ่ะ
เออ อ๋อเพลงเกี่ยวข้าวเนาะอืม
ลืมไปหมดแล้วใช่ไหม
เพลงเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวเรามีทริปท่องเที่ยวเราด้วยแล้วเนี่ยใช่ไหมเออ
ครับผม
ไม่ใช่เพลงเส้นกับลำเกี่ยว
เป็นขำลำเกียว
เริ่มเหลืองแล้วครับ
เช้านี้
น่ากินจริงๆเลย
เห็นได้กลิ่นเขาทอดตอนเช้ามาแล้ว
เออ
น่าอร่อยมาก
โอ้เนาะทอดมันดูดิ
ฟูฟูนุ่ม
เออ
ตายแล้ว
น่าทานมากครับ
อันนี้ปูได้ไข่นะเราไม่ได้ใส่ผงปูนะคะ
อืม
เราไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ไม่ไข่เลย
ใส่กันใส่ไข่ปู
เออ
พอได้กลิ่นอย่างนี้แล้วข้าวสวยอยู่ไหน
รู้สึกอะไร
เออใช่
ข้าวสวยอยู่ไหน
ใช่
ไอ้เดี๋ยวไปเตรียมข้าวเลย
เออ ข้าวสวยหมู่ไหน
ฝีมือทำกับข้าวใคร
อ๋อ
ได้
ไม่สู้ฉันเออ
ได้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 
มามาเชิญ
อ่ะเข้ากล้องเลย
มามาหน่อย
โอ้ยเนี่ยเสร็จแล้วชะเอิงเอิงเอยชะเอิงเอย
ฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉัน
อ่ะ
เริ่ม
เออ
เริ่ม
เออเออ
เริ่ม
อ่ะ
นี่มันคือทอดมันใช่ไหมป้า
อ่ะจ้า จ้า
เออเอ้ย
จ้า
ทอดมันที่นี่ไม่ธรรมดา
อ่ะ
เป็นทอดมันหัวปลีของสวนลดาวัน
เจชาเจชามา
เดชา เด ชา มา
ป้าดาดา
ใจนา ใจแม่แด่
มาแม่ ไม่มีค่ะเรา
ไอ้เสร็จแล้
ชิมได้เลย
วอ่ะเริ่มชิม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
มี
ชิมชิม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราชิมแบบ
ไม่มีน้ำจิ้ม
ไม่มีน้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวอีกชิ้น
ระวังนะคะมันร้อนนะคะมันร้อนนะคะ
เป่ากันนะ
อืม
ทำ
นุ่มหอมอร่อยมากเลยครับผม
จำได้ละผัด อะไรผัดเผ็ดแย้ต้มยำอะไร
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
หอมอ่ะ
อร่อยป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ๋อยกลับแล้วนี่กลับแล้วให้มันเหลืองหน่อย
รสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ
อืม
กลับบ่อยแล้วมันไม่เหลือง
เป็นไงคะ เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยรสชาติเยี่ยมเลยค่ะ
อร่อยมากเลย อืมอืมอืม
ขอจิ้มหน่อยนะคะ
อ
อืมื
ม
ผักชี
พอชิมแล้วนึกถึงข้าวเลยครับ
ผักชีไอ้เหวผักชีไม่ได้หั่นมาเหรอ
พาชวนหิวข้าวมาก
เจ๊เหว
โอ้ยอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะเพิ่งกลับมากไอ้นี่มันยังไม่เหลืองให้มันเหลืองอะไรนี้
อืม
ผักชีเจ๊เหวผักช
หอมอร่อยมากเลีย
อืม